สวัสดี เอ เอฟ ซี ผู้ติดตามช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ช่องป.ปลาเป็นช่องรับซื้อเหรียญเข้าแล้วก็จัดเหรียญจำหน่ายขายแบ่งปันออกให้กับนักสะสมที่อยู่ไม่ว่าจะเป็นภาคไหนของประเทศไทยนะที่ชอบสะสมเหรียญเนาะก็อย่างที่เรารู้กันอยู่ เดี๋ยวคลิปนี้วิดีโอนี้ป.ปลาจะมา พูดถึงเกี่ยวกับเหรียญห้าบาท ที่ระลึก แล้วก็จะมาประกาศรับซื้อไปพร้อมเลยเนาะอ่ะแล้วก็ถือโอกาสมาบอกว่าเหรียญที่ระลึกนั้น ที่มีทั้งหมดท่านผู้ชมฮะสิบเจ็ด แบบสิบเจ็ดวาระเนี่ยที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมครบเลยนะท่านผู้ชมเอาง่ายครบเลยนะสิบเจ็ดวาระเลยนะเนี่ยท่านผู้ชมเอามาให้ดูแล้วป.ปลาก็จะทำความเข้าใจว่ามีวาระไหนบ้างที่เป็นวาระย่อยๆแล้วก็มีอีกกี่วาระที่วงการนักสะสมยกให้เป็นเป็นเหรียญเด็ดนะเหรียญที่เขามีราคาสูงกว่าวาระย่อยๆมีกันถึงสามเหรียญสามแบบสามวาระท่านผู้ชมนะที่ราคาเขาสูงกว่าวาระย่อยๆทั้งสามเหรียญนั้นก็เป็น เหรียญที่ได้รับความนิยมเราเลือกเลือกเหรียญที่ยังไงก่อนดีท่านผู้ชมฮะ เอาง่ายๆเลยอ่ะสรุปกันสั้นๆเลยว่าท่านผู้ชมฮะ ด้านบนนี้เป็นเหรียญ ที่ประปาจัดไว้เป็นสามวาระที่มีราคาราคาสูงกว่าเหรียญ ตรงนี้ไล่ลงมาด้านล่าง พอจะมองออกไหมฮะเนี่ยจากนี้มาท่านผู้ชมเป็นวาระย่อยๆแล้วนะ วาระเด็ดๆในช่องประปานี่มีอยู่สามเหรียญเองท่านผู้ชมนะหลังจากนั้นก็เป็นวาระย่อยๆหมดเลย แล้วที่ เอฟ ซี ถามมาว่า วาระไหนวาระเด็ดอ้าวดูได้เลยแต่ประปาจะเคลียร์ทีละตอนเนาะเนี่ยวาระย่อยๆถึงนั้นเลยแล้วถามว่าวาระย่อยๆราคาเท่าไหร่ท่านผู้ชมฮะ อ่ะเราเริ่มเลยเนาะวาระย่อยๆเนี่ยท่านผู้ชมฮะสภาพใหม่วิงวิงเนี่ยอ่ะตอนนี้ตอนนี้ซื้อเท่าไหร่แล้วเนี่ยวาระย่อยห้าบาทที่เรียกสภาพใหม่
อ่าสภาพใหม่วาระย่อยสิบบาท
อ่าท่านผู้ชมฮะราคาเขาไม่สูงนะฮะ
สิบบาท
อ่าก็คือไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยท่านผู้ชมนะฮะ น้ำน้ำทองจับกันอย่างนี้อยู่เลยเนี่ยท่านผู้ชมฮะเชื่อไหมฮะวาระย่อยๆเอาคลิปนี้เป็นคลิปล่าสุดนะฮะ เหรียญหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณสิบบาทเท่านั้นเองนะฮะ หลายคนเข้าใจผิดบางคนมีสองวาระขณะนี้ถืออยู่ท่านผู้ชมฮะถือสองวาระนี้อยู่เป็นเป็นสิบสิบปีเนี่ย พอมาถามช่องป.ปลาว่ารับซื้อเท่าไหร่ป.ปลาบอกไปว่าไม่ผ่านการใช้งานเหรียญละสิบบาทถ้าผ่านการใช้งานก็ประมาณเจ็ดบาทแปดบาทเนี่ยบอกโอ้โหรับซื้อถูกจังขอเก็บไว้ก่อนดีกว่า นี่แหละท่านผู้ชมมาป.ปลาก็เข้าใจก็เก็บไว้ก่อนนะท่านผู้ชมนะนะเพราะว่าหลายคนบอกมันหายากนะทำไมรับซื้อถูกจังแน่นอนนะท่านผู้ชมนะบางบางท่านเนี่ย ก็ไม่ได้ยึดอาชีพ ไม่ได้ยึดอาชีพเกี่ยวกับเหรียญใช่ไหมไปทำอาชีพอื่นแต่บังเอิญมีสองเหรียญนี้ใช่ไหมฮะยกตัวอย่าง หรือว่ามีสองเหรียญแบบนี้นะ ก็เลยคิดว่าเป็นเหรียญที่หายากแต่ท่านผู้ชมรู้ไหมฮะวงการนักสะสมเนี่ยถ้าผลิตออกมาระดับล้านเหรียญขึ้นไปเนี่ยเขามองเป็นเหรียญหาง่ายแล้วท่านผู้ชมฮะ เนี่ยเนี่ยหนึ่งล้านห้าแสนเหรียญอะไรประมาณนั้นนะห้าล้านเหรียญ ห้าล้านเหรียญประมาณเนี่ยอันนี้สองล้านเหรียญนี้ปะปาให้ดูจำนวนการผลิตนะฮะสองล้านเหรียญอ่าอันนี้ล้านห้าแสนเหรียญท่านผู้ชมฮะอันนี้หนึ่งล้านเหรียญเนี่ยเนาะ วงการนักสะสมก็มองเป็นเป็นเป็นเหรียญที่หาง่ายนะฮะเป็นเหรียญที่หาง่ายฉะนั้นก็เดี๋ยวเราก็ไปทำความเข้าใจกันไปเรื่อยๆเอาง่ายๆเลยเนาะวาระย่อยๆด้านล่างเนี่ย ปอปารับซื้อเหรียญละสิบบาทนะฮะท่านผู้ชมนะเหรียญละสิบบาท ถ้าหากผ่านการใช้งานแล้วไม่ถึงนะฮะฟังนะฮะนักสะสมที่ถือเหรียญห้าบาทถ้าผ่านการใช้งานแล้วจากจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแปด บาทเท่านั้นเองนะฮะ เนาะเพราะช่วงคือหลายคนหลายท่านนั้นพอปอปาตีไว้สิบบาทบางคน ไม่ได้ไม่ได้อ่านข้อมูลทั้งหมดก็ส่งมาส่งมาถึงปั๊บบอกเขียนติดมาว่าเป็นไม่ผ่านการใช้งานแล้วให้เท่าไหร่เนี่ยเอาง่ายๆตรงนี้เลยเนาะปอปาจะทำความเข้าใจซะ วิ่งวิ่งไม่ผ่านการใช้งานเหรียญละสิบบาทนะฮะ ถ้าหากผ่านการใช้งานแล้วเหรียญละเจ็ดบาทแปดบาทเท่านั้นเองเนาะเข้าใจตามนี้นะฮะ อ่ะแล้วคนนี้มาดูด้านบนสามวาระท่านผู้ชมฮะ ด้านบนสามวาระเนี่ยที่ปอปาตีราคาไว้ก็สูงแต่ก็ไม่สูงมากเท่าไหร่แต่ก็สูงกว่าวาระย่อยๆท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้ผลิตออกมาราวๆสักหกแสนเหรียญนะหกแสนเหรียญ เนี่ยถ้าไม่ผ่านการใช้งานนะท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้คือเหรียญอ่า ของสมเด็จย่าฮะเจริญพระชนมายุแปดสิบสี่พรรษาสมเด็จย่าอ่ะก็สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีท่านผู้ชมเราเรียกกันติดปากว่าสมเด็จย่าเนาะเนี่ยรูปแบบเนี้ยใครที่มีฮะ ผ่านการใช้งานแล้วปะปารับซื้อเหรียญละสามสิบบาท ถ้าไม่ผ่านการใช้งานนะ เป็นสภาพใหม่ดีกว่าเนาะสภาพใหม่ปะปารับซื้อเหรียญละหกสิบบาท ก่อนหน้าโน้นน่าจะสูงกว่านี้ท่านผู้ชมฮะแต่ช่วงนี้หลายๆคนรู้ว่าราคาเหรียญเนี่ยถ้าคนอยู่กับการซื้อขายเหรียญประจำดูช่อง YouTube จะจำรู้หรืออาจจะรู้ว่าราคาเหรียญไม่สูงอ่ะถ้าอย่างเหรียญนี้นะฮะ ผ่านการใช้งานสามสิบบาทไม่ผ่านหกสิบบาทฮะเหรียญสมเด็จย่า ประมาณนี้นะฮะเนาะแปดสิบสี่พรรษาหกแสนเหรียญจำนวนการผลิต นะ น้อยที่สุดหกแสนเหรียญถ้าสามวาระอ่ะ เหรียญนี้ก็เช่นเดียวกันท่านผู้ชมฮะปอปารับซื้อ ผ่านการใช้งานก็เหรียญละสามสิบบาทนี่เป็นเหรียญผ่านผ่านการใช้งานท่านผู้ชมนะเป็นเหรียญเก่าอ่ะท่านผู้ชมนะ เพราะเหรียญพวกนี้เขาก็ไม่ไม่ได้อยู่ในระบบหมุนเวียนใช้งานแล้วที่จริงแล้วนะเขาเป็นเหรียญเก่านะสภาพ ไม่ได้เก็บรักษาไว้อย่างดีเอาสภาพเก่าแบบนี้ปอปารับซื้อสามสิบบาท ไม่ผ่านการใช้งานก็ หกสิบบาทเช่นเดียวกันอ่ะใครที่มีเนาะสองวาระนี้ปอปารับซื้อราคาเท่ากันสามสิบถึงหกสิบบาท เนาะอ่ะวาระนี้ท่านผู้ชมฮะนี่คือการแข่งขันกีฬา เอเชียนเกมครั้งที่แปด ห้าแสนเหรียญฮะผลิตน้อยกว่าเหรียญนี้เล็กน้อย นะ ผลิตน้อยกว่าเหรียญสมเด็จย่าเล็กน้อยท่านผู้ชมฮะแสนหนึ่งก็ประมาณนั้น อ่ะใครที่มีนะแต่เหรียญนี้เขาได้รับความนิยมกว่าฉะนั้นผลิตมากกว่าแสนหนึ่งก็จริงแต่ว่า วงการนักสะสมก็มองให้เป็นเหรียญของสมเด็จย่าได้รับความนิยมกว่าเอเชียนเกมครั้งที่แปดปอปาก็เลยมาตีราคาเท่ากันไปเลยนะ สามสิบถึงหกสิบบาทต่อเหรียญต่อวาระโอเคไหมฮะเนาะ คราวนี้ท่านผู้ชมฮะมาดูวาระนี้ท่านผู้ชมฮะก็คือ นี่คืออ่าวาระที่ได้รับความนิยมสูงสุดท่านผู้ชมฮะได้รับความนิยมสูงสุดก็คือ เหรียญของอา ครบเจ็ดสิบห้าปีการลูกเสือโลกประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะเนี่ยอะ ที่ระลึกครบเจ็ดสิบห้าปีของการลูกเสือโลกใครมีแบบนี้นะฮะ หากผ่านการใช้งานปปารับซื้อเหรียญละ สองร้อย หากไม่ผ่านการใช้งานปัจจุบันวันนี้ให้ปปาเดาเลยนะฮะนะก็น่าจะอยู่กันที่ประมาณเหรียญละสี่ร้อย เหรียญละสี่ร้อยบาท ไม่สูงแล้วท่านผู้ชมนะ เพราะว่าปัจจุบันวันเนี้ยราคาเหรียญ ตกหวบหาบลงเลยนะฉะนั้นปปานี่ก็เอาคลิปนี้เป็นคลิปล่าสุดนะฮะ เนาะคลิปนี้เป็นคลิปล่าสุดก่อนหน้าโน้นปปาเปิดรับซื้อใหม่ๆปปารับซื้อเหรียญละแปดร้อย เจ็ดร้อยท่านผู้ชมนะ แต่ ให้สันนิษฐานนะท่านผู้ชมฮะยิ่งนานวันเหรียญเนี้ยราคายิ่งจะไม่สูงนะฮะจะไม่สูงให้ปปาเดาเว้นแต่ว่าปปาจะจะช่วยทำราคานี้อยู่ที่สี่ร้อยนะท่านผู้ชมเอาง่ายๆเลยไม่ผ่านการใช้งานใครมีให้ปปาให้เหรียญละสี่ร้อยปปาเคยบอกนานแล้วว่าเหรียญถ้าปปาประกาศรับซื้อ ถ้าใครมีนะถ้าแบ่งขายได้ก็แบ่งขายมานะเพราะเพราะราคาเหรียญจะดำดิ่งลงล่างท่านผู้ชมฮะเอาง่ายๆว่าสามเดือนสี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยปปารับซื้อเหรียญละเจ็ดแปดร้อยเลยนะ จริงนะท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้ปปาว่าราคาขายออกนะฮะท่านผู้ชมไม่อ่าไม่ไม่ไม่กี่ร้อยเองฉะนั้นเนี่ยราคาสี่ร้อยปปาว่าปปาซื้อระดับราคา ร้านทั่วไปขายออกเลยนะฮะฉะนั้นระวังนะท่านผู้ชมเอากว่าหน้าเหรียญอาจจะราคาร่วงลงอีกก็ได้เนาะปปาไม่มั่นใจว่าจะขึ้นเมื่อไหร่แต่ปัจจุบันวันนี้ใครมีนะผ่านการใช้งานเหรียญละสองร้อยอ่ะ นะถ้าไม่ผ่านการใช้งานก็เหรียญละสี่ร้อย อ่ะใครที่มีหลายเหรียญก็ลองสามารถติดต่อช่องของปปามานะฮะเนาะติดต่อช่องของปปามาเนาะเรารับซื้อสองสภาพแล้วนะฮะ สองสภาพก็คือไม่ผ่านการใช้งานกับผ่านการใช้งานกันกันความโกลาหลของนักสะสมที่ส่งเหรียญมาฮะเมื่อก่อนปปารับซื้อสภาพเดียวกันเนี่ยเหรียญเนี่ยเหรียญละสิบบาท เดี๋ยวนี้นักสะสมก็ส่งเหรียญมาแล้วก็บอกว่าซื้อสิบบาทแล้วไม่ผ่านการใช้งานเท่าไหร่เอาคลิปนี้เป็นคลิปล่าสุดนะก็คือไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยเหรียญละสิบบาทวาระย่อยๆนะฮะหากผ่านการใช้งานง่ายๆเลยไม่ถึงสิบบาทอยู่แล้วอะไรประมาณนั้น ปปาไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเนาะก็ประมาณนั้นท่านผู้ชมฮะ เนี่ยครบทั้งสิบ เจ็ดวาระ นะ ครบทั้งสิบเจ็ดวาระแยกออกเป็นวาระเด็ดๆในช่องปปาสามวาระที่เหลืออยู่สิบสี่วาระก็นี่เนาะให้รู้กันตามนี้ว่าเป็นเหรียญวาระย่อยๆทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมฮะอ่ะระดับหนึ่งล้านเหรียญสองล้านเหรียญร้อยอ่าล้านห้าแสนเหรียญห้า ห้าล้านเหรียญก็มีเนาะ อ่ะใครที่มีนะฮะ ใครที่มีก็สามารถติดต่อช่องของปอปาได้นะฮะเนาะ โอเคเนาะปอปามาประกาศรับซื้อเหรียญห้าบาทที่ระลึกก็ เดี๋ยวจบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่เนาะถ้าหากมีราคาเหรียญขึ้นขึ้นลงลงอะไรเนี่ยปอปาก็จะมาทำคลิปเป็นคลิปล่าสุด ทำไมปอปาจึงจะต้องเลือกเหรียญอาเหรียญห้าบาทที่ระลึกมาทำคลิปต่อมาเนี่ยเพราะว่า ก่อนหน้าโน้นเรารับซื้อกันในราคาเหรียญละแปดร้อย เจ็ดร้อยท่านผู้ชมฮะทีนี้ปอปาก็ต้องไปดูการตลาดใช่ไหมฮะถ้าการตลาดทำลงมาเนี่ย เพราะว่าสภาพสถานการณ์หลายๆอย่างบีบอาจจะบีบให้ราคาเหรียญร่วงลงมาเหมือนสินค้าอื่นๆ ปอปาก็ต้องเอามาทำคลิปใหม่นะน่าเสียดายท่านผู้ชมฮะปอปาเคยรับซื้อไว้ถึงเหรียญละเจ็ดแปดร้อย สามเดือนที่ผ่านมานะ ราคาร่วงลงเป็นครึ่งเลย ก็คือ น่าเห็นใจนักสะสมนะฮะที่อาจจะหลายคนหลายท่านโอดควรว่าเคยซื้อไว้ถึงคือซื้อสะสมไว้ตั้งแต่หลายปีที่ผ่านมาเหรียญหนึ่งก็ประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะตอนนี้ก็มาขอราคาช่องปอปาในราคา เจ็ดแปดร้อย ปอปาก็มาส่งข่าวตรงนี้ว่าปอปาไม่สามารถจะช่วยได้นะฮะนะเพราะว่า ท่านผู้ชมฮะก็น่าเห็นใจนะ ตอนนี้มีนักสะสมส่งขายช่องของปอปาก็เหรียญหนึ่งก็ไม่เกินสี่ร้อยบางทีปอปาเคยช่วยซื้อถึงห้าร้อยท่านผู้ชมฮะแต่เมื่อราคาดำดิ่งลงมากเนี่ยก็คงต้องอดทนกันไปก่อนเนาะประมาณนั้นก็ยอมขาดทุนกันไปซะก่อนเหรียญละสามร้อย สี่ร้อยอ่ะอะไรที่ช่วยได้เดี๋ยวปอปาจะทำคลิปออกมาช่วยนะปอปาเองก็คงจะไม่แบกรับภาระ ไปได้มากกว่านี้ก็เห็นใจเจ้าของเหรียญนะโอเคเนาะคลิปนี้ปอปาศึกษาแบงค์เหรียญก็อ่าแบงค์เหรียญโบราณก็ คงต้องลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันเนาะมีอะไรเดี๋ยวปอปาจะมาอัปเดตจะมารีวิวมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเหรียญใครที่มีนะอ่ะติดต่อช่องของปอปามานะวาระเด็ดสามวาระหรือวาระย่อยๆปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ